รถนะครับผมบอกเลยนะ รถแรงช่วงล่างดีเบรกดีนะครับ ชุดสีดีนะขับไปใครก็มอง ของแต่งผมบอกแบบนี้นะครับ warranty นะครับลูกค้าแต่งตัวไหนขาดตัวนั้นนะครับลูกค้าจะเข้าใจว่าแต่งปุ๊บขาดปั๊บไม่ใช่นะเราต้องดูเป็นตัวตัวไปนะครับ สวัสดีครับผมผู้จัดการปอนะครับจากเพจปอนฟอร์ดพระนครนะครับวันนี้ผมมีเอเวอเรสต์จัดทรงสุลต่าน wrap สีเทาแลมโบราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับไปดูกันคันนี้ต้องบอกก่อนว่าราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น ไม่รวมของแต่งนะคันนี้นะครับเป็น เอฟ ซี จากจังหวัดตรังนะครับสั่งแต่งออนไลน์มาเลยคันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะครับที่จังหวัดตรังนะครับแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านสั่งแต่งตามนี้เลยนะครับคันนี้พื้นเดิมนะครับเป็นรถสีขาวมุกแต่ว่า wrap สติกเกอร์เป็นสีเทาแลมโบนะเดี๋ยวผมจะไล่รายละเอียด แต่ละช็อตของชุดแต่งคันนี้เลยนะครับรายละเอียดชุดแต่งเยอะมากนะคันนี้ wrap สติกเกอร์สีเทาแลมโบนะครับเกรด วี ไอ พี นะครับตัวนี้เกรด วี ไอ พี นะมีรับประกันให้นะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นแบรนด์แลนดอนนะครับตัวหนังสือ F เห็นไหมมันจะมีสติกเกอร์นะครับเป็นสีแดงสีน้ำเงินลูกค้าเลือกได้นะถ้าไม่ชอบก็ลอกออกได้นะครับกระจังหน้าแลนดอนเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ไฟ mini light สามจุดเป็น แอล อี ดี สีขาวจริงๆเนี่ยมันมีไฟ แอล อี ดี สีขาวสีส้มนะเราเลือกได้นะครับแล้วก็ชุดหน้า ไฟหน้า wrap ฟิล์มชาเห็นปะฟิล์มชา ตัวนี้ไม่ได้ drop แสงลงนะผมบอกเลยว่า ฟิล์มเนี่ยมันไม่ได้เข้มมากนะครับไฟกำลังสวยนะครับไม่ได้มืดจนแบบมองไม่เห็นไม่ใช่นะตัว C ยังติดใช้งานได้ปกติแล้วก็เสริมตัวครอบเป็นสีดำเงาต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นเอเวอเรสต์สีเทาแลมโบ ตัดกับสีดำเงาโคตรหล่อชุดแต่งด้านหน้านะครับตัวสเกิร์ต เป็นของแบรนด์วิกเตอร์รุ่น วี สอง นะครับ wrap เก็บเป็นสีเทาแลมโบแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดสีดำเงา ถ้าลูกค้าเบื่อนะลูกค้าลอกสีเทาแลมโบออกแบบนี้นะครับมันจะเป็นสีขาวมุกตัวรถนะผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเผื่อวันหนึ่งเราเบื่อนะอยากเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์ นะครับเครื่องยนต์ รุ่นนี้อ่ะสังเกตว่าคันนี้มีโช้คฝากระโปรงด้วยคันนี้ใส่เพิ่มนะของเดิมไม่มีนะ เครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์แบบดีเซลเทอร์โบเดี่ยวขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันนะครับทำงานควบคู่กับเกียร์ออโต้หก speed นั่นเองนะครับ warranty ไม่ต้องพูดถึงนะของ Ford เนี่ยห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลแต่ว่าเราต้องเข้าศูนย์เช็คระยะตามระยะเขานะ ของแต่งผมบอกแบบนี้นะครับของแต่งนะ warranty นะครับลูกค้าแต่งตัวไหนขาดตัวนั้นนะครับแต่ถามว่าตัวไหนที่เราแต่งแล้วมันขาดบ้างนะครับลูกค้าต้องดูในคู่มือนะผมบอกเลยว่าบางตัวมันไม่ได้มีประกันนะผมบอกเลยนะไม่ได้มีประกันนะลูกค้าจะเข้าใจว่าแต่งปุ๊บขาดปั๊บไม่ใช่นะเราต้องดูเป็นตัวตัวไปนะครับอ่ะ ตัวด้านข้างคิ้วล้อใส่ของแบรนด์วิกเตอร์นะครับเป็นสีดำเงานะอย่างที่ผมบอกคันนี้เป็นสีเทาแลมโบตัดสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ยเป็นลายเทียบนะครับเป็นลายเทียบนะขอบยี่สิบสีดำเงา อี ที บวกสิบห้านะครับแล้วก็ยางเป็นยางโตโยสเปค อาร์ ที นะครับหน้ากว้างสองเจ็ดห้าความหนาห้าสิบห้าขอบยี่สิบ สังเกตนะหน้ายางกว้างใช่ป่ะนี่ใส่คิ้วล้อ จบเลยนะครับขี้โคลนไม่ดีขึ้นรถด้วยนะครับแม่บ้านไม่บ่นแน่นอนนะครับแล้วก็ชุดเบรกอ่ะให้ดูชุดเบรกชุดเบรกตัวนี้เป็น ยี่สิบเอ็ด แซด นะ ยี่สิบเอ็ด แซด นะสีเขียวมะนาวนะครับตัวโลโก้นะครับหยอดสีดำตัวนี้ปั๊มหน้าขนาดหก pot นะครับแล้วก็จานจานเบรกเนี่ยขนาดสี่หนึ่งศูนย์จานเบรกสี่หนึ่งศูนย์กัดลายครับสีดำนะครับตัวนี้จานโคตรใหญ่ผมบอกเลยจับกับเบรก ยี่สิบเอ็ด แซด นะโคตรดีนะครับ feeling การขับการเบรกดีมากแล้วก็เซ็ตช่วงล่างคันนี้นะครับลูกค้าใส่เซ็ตโหลดของ Profender นะเป็นรุ่นโมโน สองจุดศูนย์ ตัวโมโน สองจุดศูนย์ เนี่ยมันจะมีตัวโช้คที่เป็น strut ปรับเกลียวแล้วก็มีกระปุก sub tank ปรับแข็งอ่อนได้แปดระดับ สปริงหน้าใช้ของโช้คเดิมได้นะอันนี้ใช้สปริงหน้าของโช้คเดิมแล้วก็ปีกนกเปลี่ยนเป็นของตัวโหลด ปีกนกเนี่ยสังเกตดีๆนะรูปทรงไม่เหมือนกันมันจะมีแบบ โหลดกับแบบ standard ยกนะรูปทรงไม่เหมือนกันนะโหลดเนี่ยมันจะเป็นแบบบ้องกลมๆเออประมาณนี้แล้วก็ตัวลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเซ็ตโหลดในชุดด้านหน้านะเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้แค่ด้านหน้านะ โลโก้แก้มกระจกมองข้างมือเปิด รุ่น Everest Sport เป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำด้านคันนี้สังเกตดีๆเห็นป่ะ wrap ครึ่งคันด้านบนนะเป็นสีดำเงาอีก ด้านล่างเนี่ย wrap สีเทาแลมโบด้านบน wrap สีดำเงาโคตรหล่อเนาะ แล้วก็ด้านท้ายอ่ะให้ดูด้านท้าย ด้านท้ายเนี่ยชุดเบรกนะครับปั๊มเป็นปั๊มสี่ pot สีเขียวมะนาวนะครับแล้วก็ตัวโลโก้หยอดดำพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะจานหลังจะเล็กกว่าด้านหน้านะครับจานหน้าสี่หนึ่งศูนย์จานหลังสี่ร้อยนะครับแล้วก็ตัวเซ็ตโหลดอ่าเซ็ตโช้คนะเซ็ตโช้คเนี่ยเป็นตัวโมโน สองจุดศูนย์ เป็นของ Profender นะครับเป็นรุ่น Piggyback ก็คือตัวกระปุก sub tank เนี่ยหนีบติดอยู่ตัวโช้คแล้วก็ใส่สปริงหลังโหลดคันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้ใส่ strut นะ ถ้าใส่ strut ตูดมันจะโด่งขึ้นนะครับแต่ว่า strut เนี่ยในเซ็ตโหลดผมใส่ไว้ให้ในรถ วันหนึ่งลูกค้าเบื่อ อยากจะยกขึ้นทำไงรู้ไหมคันนี้คันนี้คือโหลดสองนิ้วนะ ถ้าวันหนึ่งเบื่ออยากจะยกขึ้นด้านหน้าโช้คเป็น strut ปรับเกลียวนะเราปรับขึ้นได้เลยส่วนด้านหลัง เอา strut เนี่ยที่ผมใส่ไว้ให้ในรถอ่ะสวมเข้าไปแล้วปรับเกลียวขึ้นสูงขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็ใช้สปริงตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องใช้สปริงเดิมนะ ใช้สปริงแต่งได้เลยนะครับ feeling การขับผมว่าไม่ต่างกัน รถนะครับผมบอกเลยนะ รถแรงช่วงล่างดีเบรกดีนะครับ ชุดสีดีนะขับไปใครก็มอง ผมบอกเลยหนึ่งเดียวในตังคันนี้ ด้านท้ายไฟท้าย signature นะครับในรุ่น Everest Sport มีอยู่แล้วคันนี้เราเป็นสีชาเหมือนด้านหน้าเลยแต่ตรงกลางเห็นปะ ตัวนี้คือคาดแต่งนะ คาดไฟกลางแต่งนะ มันแต่งยังไง เห็นคำว่าเอเวอเรสต์ไหม เวลาเบรกเป็นสีแดงนะ เวลาถอยเป็นสีขาวนะ อันนี้คือคาดไฟแต่งนะครับ แล้วก็ชุดแต่งด้านท้ายเป็นงานวิกเตอร์ โคตรหล่อ คันนี้หล่อ ขาดอย่างเดียวขาดท่อนะ ขาดท่อ อ่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยหนึ่งสำหรับตัวรุ่น Everest Sport มีอะไรมาบ้างนะครับ ภายในเนี่ยต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็คือตัวท็อปตัวหนึ่งอ่ะ ในตัว สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดี่ยวนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเออเมื่อกี้ผมลืมเปิดด้านท้ายเนาะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ รุ่นนี้นะครับ มีปุ่มสตาร์ทเกียร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้า มีให้ครบเลย ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะ ก็ใครสนใจรถยนต์ Ford Everest นะครับ คันนี้นะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท ไม่รวมของแต่ง ของแต่งแบบนี้กี่แสน ทักมานะครับ ผมบอกเลยว่า ในคลิปนะครับ ผมจะไม่ได้แจ้งราคาลูกค้าทั้งหมดนะครับ เพราะว่าราคาแตกต่างกันต่างช่วงที่ลูกค้าถามนะครับ แม้กระทั่งราคารถเห็นปะราคารถก็เพิ่งจะปรับขึ้นนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ได้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดผมมีจัดส่งให้นะครับ มีจัดไฟแนนซ์ให้ทุกอย่างจัดการให้หมดเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพจปอนฟอร์ดพระนคร แล้วก็ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดพระนครไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ